มีจุดสำคัญที่เราพยายามวิเคราะห์กันมานะครับว่าปัญหาใหญ่ของเรื่องครูในประเทศไทยนี่คืออะไรบ้างทำไมครูเราเนี่ยเวลาเข้าไปทำงานแล้วสักพักหนึ่งเราก็อยากจะเปลี่ยนสายงานไปเป็นผู้บริหารโรงเรียนไปเปลี่ยนสายนิเทศ ถ้าเราจะทำให้เรื่องนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตเนี่ยทำยังไงครูจะกลายเป็นคนที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนของเด็กได้จริงๆซึ่งกคศเนี่ยหลังจากที่ผมเข้ามาดูแลงานของกคศเนี่ยเราก็ได้วิเคราะห์เรื่องพวกนี้ออกมาเป็นการวิเคราะห์เชิงระบบแล้วก็พบว่ามันต้องเปลี่ยนอยู่หลายๆจุดด้วยกันมันมีปัจจัยความสำเร็จอยู่แค่4ตัว หนึ่งคือเรื่องของ back to school คือกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยหรือว่ากระบวนการในการปฏิรูปเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปเริ่มต้นที่โรงเรียน
จำเป็นอย่างยิ่งว่าเราต้องหันกลับมามองตัวเอง ในเบื้องต้นเราก็ต้องดูก่อนว่าเรามีทุนอะไรอยู่ คือควรจะให้เด็กได้เรียนที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเขาให้มากขึ้น ผู้บริหารโรงเรียน หรือว่าคุณครู หรือว่าผู้นำการศึกษา หรือผู้ที่ทำการศึกษาทั้งหมด จะต้องหันกลับมามอง และต้องมีการหาวิธีที่จะเปลี่ยนแปลง
ขณะเดียวกันคนที่อยู่ภายนอกโรงเรียนและต้องมีส่วน support โรงเรียนเนี่ยอย่างเช่นผู้อำนวยการเขตพื้นที่ไล่ลงมาจนถึงกระทรวงเนี่ยทุกคนต้องมุ่งกลับเข้าไปสู่ที่โรงเรียนเราเรียกกระบวนการตรงนี้ว่า line of accountability หรือเรียกว่าเส้นทางความรับผิดชอบมันจะต้องหันหน้ากลับย้อนไปที่โรงเรียนไม่ใช่หันออกจากโรงเรียนเหมือนที่ผ่านมา ตัวที่2ก็คือต้องให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนในห้องเรียนเขาใช้คำว่า focus on classroom ง่ายๆคุณครูเองเนี่ยต้องมีเวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องเรียนต้องมีเวลาในการเตรียมการเรียนการสอนของเด็กให้ดีที่สุดพัฒนาตนเองอย่างที่เราพูดกันมานะครับพัฒนาวิธีสอนค้นหากระบวนการที่จะสร้างพลังการเรียนรู้ให้กับเด็กมากที่สุดขณะเดียวกันผู้บริหารโรงเรียนเองเนี่ยก็ต้องมีเวลาที่จะเข้าไปร่วมเรียนรู้พัฒนาการเรียนการสอนของคุณครูเพราะเราต้องการภาวะผู้นำทางวิชาการให้กับคุณครูแล้วที่สำคัญคือมันมีงานวิจัยที่ support อีกว่าคนที่มีอิทธิพลต่อการสอนของครูมากที่สุดคือตัวผู้บริหารโรงเรียน
ขณะเดียวกันก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจเพื่อนครูด้วยกัน เปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้เป็น active learner เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ก็จะเป็นไปด้วยความสุข
ประเด็นที่3ก็คือว่าเราต้องพยายามทำให้คุณครูเนี่ยเป็นกุญแจความสำเร็จของการปฏิรูป Teacher as a Key Success โจทย์สำคัญก็คือเป็นเรื่องของการสร้างสมรรถนะให้เกิดขึ้นกับเด็กที่เรียกว่า competencies
อันดับแรกก็คือ เราต้องเตรียมตัวอย่างมากเลยครับเพื่อที่จะออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เด็กเข้าใจนะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เด็กเกิดการเรียนรู้มากที่สุด สิ่งที่เราใส่เข้าไปมันก็คือทักษะคือสมรรถนะที่เราอยากให้เกิดกับเด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นทักษะในการทำงาน ทักษะในการแสวงหาความรู้ หรือทักษะการเอาตัวรอดเขามีแน่ๆครับผม
เพราะฉะนั้นการพัฒนาครูการที่จะเอื้ออำนวยให้คุณครูได้ทำงานเต็มที่มีระบบสนับสนุนความก้าวหน้าของครูให้ครูมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่พัฒนาตนเองอย่างเต็มที่นะครับเห็นไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือโจทย์ที่สำคัญซึ่งระบบวิทยาฐานะนี่มันส่งผลมากเลยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณครูเองเนี่ยก็มีการพัฒนาตัวเองอยู่สูงเช่นเดียวกันสังเกตคุณครูก็พยายามที่จะไปขนขวายที่จะไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกเพื่อที่จะทำวิจัยให้เป็นเพื่อที่จะเอาความรู้เหล่านี้เนี่ยมาพัฒนาเอกสารทางวิชาการที่จะมาขอตำแหน่งทางวิชาการแต่ว่าโจทย์มันผิดเพี้ยนไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเราต้องการย้อนกลับมาว่าคุณครูเนี่ยหัวใจสำคัญที่สุดคือพัฒนาการเรียนการสอนของตัวเองให้ดีที่สุดอันนี้คือโจทย์ที่สำคัญ แล้วก็ทำให้โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้จริงๆเนี่ย School as Organization เนี่ยมีกระบวนการที่ให้ผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่าครูใหญ่เนี่ยเข้าไปช่วยในการที่จะให้คำเสนอแนะรวมทั้งให้คำปรึกษาที่เรียกว่า Professional Learning Community หรือว่า PLC
เนี่ยเราต้องฝึกให้คุณครูรู้จักสร้างเป้าหมายกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของตนเอง จนเกิดเป็นนวัตกรรมของครูก่อน จนนำไปสู่การสร้างนวัตกรก็คือผู้เรียนทำให้คุณครูเนี่ยมีทิศทางในการทำงานมากขึ้นค่ะ
โจทย์สำคัญ4ตัวนี้คือเรียกว่าปัจจัยความสำเร็จของการปฏิรูปที่แท้จริงซึ่งเราพยายามที่จะทำตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงจากระบบต่างๆที่เราออกแบบเราใช้4ตัวนี้มาเป็นกรอบแนวคิดในการออกแบบระบบวิทยาฐานะแล้วก็เรื่องเกณฑ์อัตรกำลังรวมทั้งเรื่องการพัฒนาครูในอนาคต ลองนึกภาพดูนะครับหลับตานึกดูว่าใครได้ประโยชน์ฮะก็คือตัวเด็กใช่ไหมครับคุณครูก็จะพัฒนาการสอนที่ดีที่สุดสำหรับเด็กของตัวเอง นั่นแหละคือหัวใจสำคัญ